ผมก็สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนี่นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ยูทูบเบอร์มาใส่บาตรกันนะครับนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เป็นเช้าวัน ที่สดใสนะครับ และเป็น วันหยุดทางราชการก็คือวันแรงงานครับผม ครับผมนี่นะครับนะป้าคำใสนะครับ นี่ครับป้าคำใสก็ใส่บาตรด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ และพาก็เดินกลับ แล้วนะครับนี่นะครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พี่เสือพาไปก็ใส่ด้วยนะครับ
ถือมันต้องตี ถ้าไม่ตีมันจะนี่เห็นไหมผมห้ามถ้ามันกัดเมื่อกี้นะ ห้ามเอามาทิ้ง
นี่นะครับ พระ ท่านก็ เดินกลับจากบิณฑบาตแล้วนะครับนี่ครับหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็ใส่บาตรก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ